สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกับข้าวนะครับอย่างเดียวแต่สุดยอดนะคุณผู้ชมผัดเผ็ดปลาไหลครับผม
สวัสดีครับ นี่คือสุดยอดเมนูเลยอะ
ใช่แล้วก็เราก็ใส่กะเพราไปด้วยนะครับเพิ่มความหอม เรายังไม่เคย กินผัดเผ็ดเลยนะตั้งแต่ทำคลิปมา4 ปีเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ สายแบบชอบเลยอะแบบ คือมันล้ำอะ
มันล้ำจริงๆเพราะว่า
<laughs> มันอร่อยอะคุณผู้ชม
ผมก็เหมือนปลาไหลอยู่แล้วครับผมลื่นๆเหมือนปลาไหลอยู่แล้วไปเรื่อยๆ
เนาะ ลิ้นปื้นนะ จักไอ้อย่างอะไปด้วย
<laughs> เอายังไงคุณผู้ชมลองดิ นนท์ฝีมือพี่เป็นไง
สุดยอด
มาละ
นี่แหละรสอย่างนี้เลยที่ผมชอบอะ ผัดอย่างนี้มันออกหวานๆเค็มๆหน่อย
ผัดชาจะว่าผัดชาก็โอเคแต่ก็ใส่กะเพราไปด้วยนะคุณผู้ชม
ผัดรวม
ก็เป็นกะเพราด้วยชาด้วย มาผัดปลาไหลครับผม
เนื้อมันอะ
น้ำมันหวาน
ครับ เคี้ยวทางกระดูกเลยผมอะ
น้ำหวานมันเยอะ แต่เขาเคี้ยวข้างกระดูกเลยปลาไหลอะแต่ผมคาย
กระดูกมันไม่ใหญ่เท่าไหร่มันตัวเล็กอยู่
<laughs> ครับ ใช่แล้ว
เหมาะเลยครับ เนี่ยคำอย่างนี้เลยเนี่ย
วันนี้ข้าวเหนียวครึ่งกิโลวันละครึ่งกิโลครับคุณผู้ชมอิ่มพอดี เป็นไง
ล้ำ
น้ำผัดกะเพราผัดชาของเราวันนี้สุดยอด
แบบว่าอยากได้ความจี๊ดก็นี่
มีพริกไทยอย่างนี้ด้วย
ไม่เป็นไทย
อร่อยมากเลยอะไม่น่าเชื่อว่าผมจะทำอาหารอร่อยขนาดนี้
อ๋อเชฟ
<laughs> นี่ไหมพี่ ผมชอบไอ้พริกไทย พริกไทยอ่อน
ข้าวหมดแบบรวดเร็วตอนนี้
รู้จักกินคำใหญ่ดิ
มันล้ำอ่ะ
ข้าวเจ้ามันเป็นตาข้าวเจ้ามัน
โอ้ยอันนี้ไม่ไหวกระดูกแข็ง
แต่ปกติเขากินแต่ข้าวสวย ผัดอะ แต่เรา
ราดข้าวเนาะ
ข้าวเหนียว
ยิ่งร้อนๆด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้กินปลาไหลนี่มาไม่เป็น10 ปีแล้วคุณผู้ชม นานมาก
ได้ผมชอบซื้อมาแล้วมันแบบไม่ถูกปากอ่ะนอกจากแกทำเองอ่ะจะอร่อยมากเลย ซื้อมาก็แบบรสแปลกๆใช่
อะไรที่เขาผัดมาแล้วเหรอ
ใส่ถุงมา แล้วพริกไทยเนี่ยอันนี้ยังเยอะเลยเนื้อไม่นิดเดียว
หอมฟุ้งเลยกะเพราดิบก็มีคุณผู้ชม
ดีเนี่ยเอาช้อนมาเนี่ยดีมากๆเลย หยอด นี่ แล้วเอาวางงี้ เข้า
ข้าวหมดแล้ว
ล้ำ
ลำเดียวหมดคุณผู้ชมข้าวอ่ะ เอา ได้กินเขาไงนะคำน้อยๆคำหมดแล้ว
เป็นหนึ่งในเมนูที่แบบว่า คือคลองใจอะคุณผู้ชม
คำใหญ่ๆเขา
มีลาบมีอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้อีก ซึ่งแบบ
แต่พวกนี้ซอยจุนะ
อันนั้นโนหนึ่งเลยอันนั้นอ่ะ
เรามาชอบของดิบนะคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยอร่อย
ผมเป็นคนที่ชอบกินแบบ วัตถุดิบที่ไม่ค่อยปรุงเยอะๆเนื้อดิบอะไรเงี้ยกุ้งดิบอะไรเงี้ย
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
แต่ถ้าเป็นแบบมันแล้วแต่เมนู
เมื่อก่อนพ่อพาไปหาครับ ตัวอย่างใหญ่นะคุณผู้ชมปลาไหลอะตัวเป็นโลนะครับผมเมื่อก่อนอะโอ้โหแต่ผัดขึ้นมาเนี่ยเนื้อฟูแบบหนึบหนึบหนึบอะ ปลาไหลอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
เดี๋ยวนี้ขโมยยากครับผม
ตัวเล็กมากเลย ฮะ
เมื่อก่อนไปขโมยสระเขา
อ๋อ ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วที่หา
นะ ต้องซื้อกินนะเนาะ
ไหนจอนอยู่ไหนไอ้มันนึงของไอ้
อ้าวคุณไปไว้ไหนอ่ะ
อ๋อ ตักให้คุณผู้ชมดู
เอาเลยอ่ะกินเนี่ยน่าอยู่ในถุงเนี่ย
ขอละ คุณผู้ชม2 กิโลหนึ่งมั้งเนี่ย
เนาะ
เรียกมาถุงละครึ่งโลมา2ถุง
สุดยอดเลย มันเนื้อหวานมาก
รู้ว่านนท์ชอบแบบนี้นะคุณผู้ชมซื้อข้าวสักโลนึง
โอ้ชอบมากๆเลยอะโลนึงก็หมดโลอะผมบอกเลย ไม่อยากยัดข้าวเลยกลัวหมด
ข้าวสวยไหม
ยังไม่ทันได้อิ่มเลยจะหมดแล้ว
น่าคือกระเพาะเลยเหรอ
ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลยเนี่ย
ตักข้าวเจ้ามาไป
เนาะ
หาดเลย บุญเดี๋ยวไว้บุญ ข้าวเจ้าอันนั้นมีอยู่เต็มหม้อ
โอ้โห
ผมไม่รู้ไงว่านนท์ชอบปลาไหลคุณผู้ชมผมนึกว่านนท์จะไม่กินอีกอะ
พริกเผ็ดของป่าผมนี่โนหนึ่งผมบอกเลยกินทุกอย่าง
งอ ที่อะไรกินไหม
กิน
มันหวานมันนุ่ม
น้ำผัดอร่อยมากเลย แต่อย่างห้องเนี่ยมันล้ำเจ๋อเหรอ
ดูคนด้วยดูคนด้วย ผม
รสดีผมมันเป็นถุงนะ
ไม่ใส่ครับตัวดีมันมี
มันหวานมาอย่างน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็เนื้อปลานะ
มันหวานจากความสามารถของคนผัด คนผัดหล่อด้วยเก่งด้วย สุดยอดอ่ะ
ผสมเข้ากับเอาใหญ่ดูนะ เข้าเส้นแล้วคุณผู้ชม
ถึงขั้นชมแล้วโอ้แล้ว
โอเค มันอร่อยจริงๆอ่ะ
แข็งทับเลยแหละ
บับแดก
หมด ข้าวเฮ้ยนี่ปั้นหนึ่ง ได้ไหมอ่ะ
มา
เดี๋ยวให้
นั่นแหละ คำแบบว่าโอ้โอ้อ่ะคุณผู้ชม
กินไปเลยโอ้โห ไอ้นมมันกลัวข้าวหมดคุณผู้ชม
มันล้ำอ่ะ
มันหมดแล้วจริงๆข้าวถุงนึง ข้าวเย็นเมื่อวานเอาไหม
เอาก็เอามา
เฮ้ยข้าวเย็นกินได้
กินได้ยังอุ่นอ๋อมันอยู่ในอันนี้เนาะอยู่ในแอป
ข้าวเย็นก็นุ่มอยู่ ใช่ใช่นี่ยังได้อยู่คุณผู้ชมนี่
ป๊าดคุณผู้ชม
ข้าวเย็นก็ไม่ได้แข็งกว่าเคี่ยวหรอก
เนี่ย
คาดคะเนผิด นึกว่านนท์ไม่กินผมเลยข้าวมาครึ่งโล
ติดมาหันเลย อร่อย เหมาะ
ถ้าไม่อร่อยผมกินมันเยอะไม่เยอะหรอกคุณผู้ชมพอดีพอดีอร่อยไง
มันเยอะ
ผมทำอร่อย
ทำไมอร่อยนี่คำสองคำวางไง
อันนี้คนทำหล่อด้วยแล้วก็ทำอร่อยด้วยไง อร่อยเป็นใหญ่เลย
ไอ้รอตัดออกไปแต่ล้ำเนี่ยของแท้
มึงคอแล้วมึงลุกเลยป่ะ กูจะหาขวางละ
อร่อยจริง
ไม่พอใจในสิ่งนี้
ยอมรับอร่อยจริง
ไม่พอใจในที่พูดมาก็พูดใหม่เลย ถอนคำ
ทั้งหล่อทั้งทำอร่อยครับ
เดี๋ยว ทำให้กินแล้วไม่พูดไม่ดีนะ
อร่อยจริงๆอ่ะ
หาขวางนะบอ
แต่แล้วของ เก็บไปกินก่อน น้ำอ่ะเนี่ย
เมื่อก่อนผมเป็นวัยรุ่นนะคุณผู้ชมช่วงอายุ18เท่านนเนี่ย ก็ไปดัก ใช้กระบอกไม้ไผ่ทำรันเขาเรียกว่ารัน ทุบปูใส่ข้างในแล้วก็ ไปปักตรงแม่น้ำหรือว่าตามคลองบึงอะไรเงี้ยมันจะมีปลาไหลอยู่ นะครับผมนั่นแหละไปทำเมื่อก่อนโอ้ยหากินเก่ง
หวาน
หาน ไม่ใช่เหมือนสมัยนี้
เชฟเลย แต่ทำ
ไอ้นนท์ไม่ทำอะไรสักอย่าง
หาก็หาเป็นอยู่อะ ถ้าให้ผมหาผมก็ทำได้
ทำได้แต่มันไม่ได้หรอก
ใต้คงใต้เขียดขุดหนูดักหนูโอ้ได้หมดอะผมว่า
ทำได้แต่มันอาจจะไม่ได้ตัวไงคุณผู้ชมทำซุย
คนเรามันก็มีได้ไม่ได้
ๆพี่ไม่พี่ได้ทุกอย่างจริงๆได้ไปทำอะไรต้องได้ทุกอย่างไงหมานไงหมานทุกอย่างไง
ไปได้ตลอดเลย <laughs> ที่บอกว่าเว้ย
จริงๆข้าวเหนียว ติดมือด้วย
มันจะมัน กับข้าวลำดอกแห่งสม
แบบวันนี้จะไปหาหนูเด้อตอนเย็นไม่ต้องทำกับข้าวนะโหตอนเย็นมาถือมาแล้วครับผม20 โลอย่างเงี้ย ใช่ไหม
มันหนูหรือแมวอ่ะ
โกงด้วยใส่กรงมาด้วย
อ๋ อ
ทั้งกรงทั้งนี่
20 โล
เมื่อก่อนใช้กรงดักหนู เป็นไง หมาน
เราขยะเสียเลยเรา20 โล โอ้ยกินได้เนี่ยข้าวเนี่ย นุ่มเลยไม่แข็ง
ไอ้นนท์
คุณผู้ชม
ข้าวเย็นเมื่อวานคุณผู้ชมใส่กระติกไว้
อร่อย
พอดีมันอยู่ในนี่พอดีเลย
มาไวไปไว
ข้าวเหนียวคำเดียวหมด หมดกว่าเร็วกว่ากินส้มตำอีกเหรอคุณผู้ชม
ส้มตำเนี่ย มันเผ็ดไง มันเผ็ดแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรกินคำหนึ่งมันก็แบบ เราต้องกินอย่างอื่นตามอ่ะมันมีกับแก้มไง
เคี้ยวก่อน เต็มปากเต็มปาก
เข้าใจไหม มันมีผักมีอะไรเงี้ย หรือส้มตำไปแล้วก็ยัดผัก อันนี้ไม่มีไง มีแต่น้ำมันแล้วก็เนื้อมันแล้วข้าวแค่นั้นแหละ
ขิง เฮ้ย โดน
แล้วนี่บลังเงียนไป
ไม่น่าทำอร่อยเลยคุณผู้ชม คนอะไรทำอะไรก็เก่งนะครับผม
นั่งน้ำลายไหลตั้งแต่เมื่อกี้
ทั่วโลกชื่นชมนะครับผมใครก็อยากได้เป็นผัวนะครับ
จะรั่ว
ฮะ
<laughs>
อะไร
อ๋อมีหรอก ตามนั่นแหละ
ไอ้นี่ แล้วพูดถูกแล้วชอบ ขัดจังหวะ
ครับ
โอเคครับผมในคลิปนี้นะครับผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินของแซ่บๆด้วยกันเลยนะครับผมถือว่าเป็นของแซ่บมากๆผมก็ไม่เคยกินเลยนะครับผมทำคลิปมา4 ปียังไม่เคยกินแบบนี้เลยนะครับ
สุดยอด
วันนี้อร่อยมากครับผมกินข้าวเหนียวสองข้าวเหนียว ครึ่งกิโลหมดเลยนะครับแล้วก็ของเก่าอีกประมาณ2
ครึ่งโล แล้วข้าวเก่าอีก
ขีดนะครับผมตอนนี้
ใช่
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ผมกินเยอะ ผมกินเยอะกว่าพี่เกมด้วยอ่ะ <laughs> คำแน่นี่เนี่ย